วันนี้จะมาทำเมนูตามกระแสนะคะ กระเจี๊ยบน้ำมันหอย ถึงจะเป็นกระแสแต่ว่าตลาดนัดแถวบ้านยังราคาถูกมากนะคะ หมดนี่10 บาทเอง ตัดหัวเสร็จก็จะเอาไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะเอามาลวกในน้ำเดือดๆแค่1 นาทีก็พอนะ เพราะว่าถ้านานกว่านั้นเดี๋ยวมันจะเละเกินไปนะคะ พอลวกเสร็จก็เอาไปน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ เพื่อช่วยคงความกรอบให้กับกระเจี๊ยบเวลากินจะได้ฟินๆ ไม่ต้องลวกนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัดน้ำมันหอยอีกรอบนึง เสร็จแล้วก็มาตำกระเทียมนะคะ เอาไว้ทำกระเทียมเจียวไว้โรยหน้า แล้วก็เอาไว้สำหรับผัดน้ำมันหอยด้วย ถ้ากระเทียมไม่เยอะเราก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ เจียวกระเทียมกันเลยจ้า ขั้นตอนนี้คือจะบอกว่าหอมคลุ้งทั่วบ้านมาก เจียวไปเรื่อยๆนะคะ ให้กระเทียมเหลืองสักประมาณ 90% ก็พอ ไม่ต้องให้รอถึง 100% นะ เพราะว่ามันจะขม เสร็จแล้วก็ตักพักไว้นะคะนั้นก็มาลงมือผัดกันเลย ใส่กระเทียมลงไป โคเลโคเลให้กระเทียมเหลืองสักนิดนึง จากนั้นก็ใส่ กระเจี๊ยบนางเอกของเราลงไปเลยค่ะ ปรุงรสไม่ยากนะคะ ตามคลิปเลยน้ำตาลสัก1ช้อนชา ผงปรุงรส น้ำมันหอยก็เหยาะๆๆกะเอาเนาะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนิดเดียว โคเลโคเลไปจ้า ไม่ต้องผัดนานเกินนะคะ เอาให้ว่าเครื่องปรุงมันเข้ากันดีเนาะตะล่อมไปตะล่อมมาให้มันแบบว่าเครื่องปรุงมันทั่วถึงสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่ได้กะว่าเอาสุกอะไรมากมาย เพราะว่ากระเจี๊ยบเราสุกมาอยู่แล้วเนาะ เสร็จแล้วก็มาจัดจานกันจ้า ตักลงไปเลย เห็นไหมจะเห็นว่ากระเจี๊ยบเรายังมีความแบบว่าเด้งๆนะคะ ไม่ต้องต้มนานไม่ต้องผัดนานนะคะ จะได้ประมาณนี้เลย ราดน้ำซอสตามลงไปจ้า แล้วก็เอากระเทียมที่เราเจียวไว้นะคะ มาโรยหน้าแต่งสีสันให้มันดูน่ากิน เสร็จแล้วค่ะ กระเจี๊ยบผัดน้ำมันหอย อร่อยดีมีประโยชน์ จะบอกว่าจานนี้ไม่พอกินค่ะ คลิปหน้าไอด้าพาไปทำอะไรต่ออย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ